ต้องขอบคุณเลยนะ คนรุ่นปู่ย่าตายายอดีตของเรานี่แหละ จับลักษณะนี้ได้ว่าเออมันมีลักษณะที่เด่นขึ้นมาหอมและหวานอร่อยเนี่ย เขาจึงนำพันธุ์นี้เนี่ยมาขยายแล้วก็รักษาพันธุ์นี้ต่อเนื่องจนปัจจุบันเนี้ยจังหวัดราชบุรีเราเนี่ยมีเป็นพื้นที่หลักที่มีพื้นที่การปลูกมะพร้าวน้ำหอมจำนวนมากที่สุดของประเทศไทย มะพร้าวน้ำหอมนะที่ปลูกกันในจังหวัดราชบุรีเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยที่ได้รับการจดเครื่องหมาย จี ไอ เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ โดยใช้ชื่อเรียกว่ามะพร้าวน้ำหอมราชบุรี อันนี้จริงๆแล้วมันก็มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานนะ เพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมราชบุรีเนี่ยเกิดจากมะพร้าวที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่เรียกว่าพันธุ์หมูสีนะ ซึ่งถิ่นกำหนดเริ่มต้นนะนะอยู่แถบจังหวัดนครปฐมแถวอำเภอสัมพาน แล้วก็ในอดีตเนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักน่าจะถึง หกเจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็มีพันธุ์นี้เกิดขึ้นก็คือเกิดจากพันธุ์หมูสีเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์มีลักษณะที่เด่นขึ้นมาสองลักษณะคือมีกลิ่นที่หอมอันเป็นเอกลักษณ์คล้ายๆกลิ่นตระกูลใบเตย แล้วก็มีความหวานเนี่ยที่หวานขึ้นมาอย่างมากกว่ามะพร้าวน้ำหอมของพันธุ์พื้นเมืองเดิม คือมีความหวานขึ้นด้วยถึงประมาณเจ็ดบิกกว่าถึงแปดบิก แล้วก็มีลักษณะสำคัญคือมีเนื้อที่หนาแต่ยังนุ่มอยู่ มีเนื้อหนาประมาณ ห้าถึงหก มิล ซึ่งเนื้อเนี่ยก็สามารถตักกินได้อย่างนิ่มนวล แล้วน้ำก็หวานอร่อย แล้วก็มีขนาดผลป่องกลม มีลูกสีเขียว แล้วตรงตรงตรงก้นเขาอะเป็นสันมารวมกันเป็นเป็นสามจีบมารวมกัน ก็เรียงจึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่ามะพร้าวน้ำหอมก้นจีบด้วย ซึ่งลักษณะที่ปรากฏเด่นชัดเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งกายภาพและทั้งรสชาติและกลิ่นเนี่ยเป็นลักษณะที่เกิดจากยีนด้อยนะเกิดจากยีนด้อย
อืม
แต่เป็นแสดงลักษณะเด่น แล้วก็เมื่อลักษณะมะพร้าวน้ำหอมตัวนี้เนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ขึ้นมา ต้องขอบคุณเลยนะ คนรุ่นปู่ย่าตายายอดีตของเรานี่แหละ จับลักษณะนี้ได้ว่าเออมันมีลักษณะที่เด่นขึ้นมาหอมและหวานอร่อยเนี่ย เขาจึงนำพันธุ์นี้เนี่ยมาขยายแล้วก็รักษาพันธุ์นี้ต่อเนื่อง จนปัจจุบันเนี้ยก็มีการปลูกในแถบจังหวัดกลุ่ม จังหวัดราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมเนี่ยเป็นพื้นที่หลักในการปลูก แล้วก็จังหวัดราชบุรีเราเนี่ยมีเป็นพื้นที่หลักที่มีพื้นที่การปลูกมะพร้าวน้ำหอมจำนวนมากที่สุดของประเทศไทย แล้วก็ทางจังหวัดราชบุรีเนี่ยเห็นความสำคัญว่ามะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชเศรษฐกิจจะส่งเสริมให้เป็นพืชที่มีการส่งออกไปยังต่างประเทศแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยและสร้างรายได้ให้กับจังหวัดราชบุรีเราเนี่ยท่านที่ดำริที่จะทำการจดเครื่องหมาย จี ไอ ให้กับมะพร้าวน้ำหอมราชบุรีเนี่ยคือท่านอดีตพาณิชย์จังหวัดราชบุรีชื่อท่านวิทูลสุขภูเนี่ยท่านเห็นว่ามะพร้าวน้ำหอมสายพันธุ์นี้เป็นสิ่งที่ดีซึ่งในอนาคตเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำเงินให้กับจังหวัดราชบุรีและประเทศไทยเป็นอย่างมากท่านจึงมีดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นหน่วยงานที่ร่วมกันระหว่างพาณิชย์จังหวัดเกษตรจังหวัดและก็ภาคเอกชนอย่างพี่เนี่ยเข้าไปเป็นทีมทำงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ เพื่อที่จะ
ครับ
ทำ ทำการ ดำเนินการเรื่องการจดเครื่องหมาย สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ดำเนินเรื่องอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนเรื่องเนี่ยสำเร็จประกาศ อย่างเป็นทางการเนี่ยคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงทำให้มะพร้าวน้ำหอมราชบุรี ได้ประกาศเป็น จี ไอ อันดับแรกของของในวงการมะพร้าวน้ำหอมเลยส่วนทางจังหวัดอื่นๆไม่ว่าจังจังหวัด สมุทรสาครโดยใช้ชื่อว่ามะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วหรือ จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่มีมะพร้าวน้ำหอมที่เขาก็จด จี ไอ เหมือนกันแล้วก็จังหวัดอื่นๆเนี่ย ตามไล่หลังตามลำดับลงมาซึ่งเขาจะจดได้ง่ายกว่าเพราะเขามีต้นแบบของจังหวัดราชบุรีเป็นต้นแบบแล้ว จังหวัดราชบุรีมีพื้นที่การปลูกณปัจจุบันเนี่ยเป็นหลัก ถึงขั้นเป็นหลักแสนไร่เป็นแสนไร่แล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ทางจังหวัดราชบุรีให้ความสำคัญแล้วก็ นับเป็นต้นแบบของ BCGMODEL ของภาคการเกษตรด้วยเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ย เป็นพืชที่สร้างงาน ให้กับทุกระดับตั้งแต่เรื่องของเจ้าของสวน ผู้ที่ทำกิจกรรมในสวนก็คือแรงงาน แล้วก็มีต่อเนื่องมาถึงโรงงานแปรรูป แรงงานที่อยู่ในโรงงานแปรรูปซึ่งนำมาซึ่งรายได้จากต่างประเทศเข้ามาเมืองไทยอย่างมากมายเนี่ยแหละคือจากมะพร้าวน้ำหอมราชบุรี ที่ได้รับการจด จี ไอ ในอดีตปัจจุบันเนี่ยถือเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดราชบุรีแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วซึ่งปัจจุบันก็นำเงินรายได้เข้ามาประเทศนับปัจจุบันพี่ว่านับเป็นหลักหมื่นล้านบาทแล้วจังหวัดอื่นก็มีมะพร้าวน้ำหอมกันแล้วแต่จะจด ชื่อกันออกไปที่ได้รับการจด จี ไอ นะแต่ราชบุรีเราอะ จดมะพร้าวน้ำหอมราชบุรีเป็นนัมเบอร์วันที่แรกของเมืองไทยและนับเป็นที่แรกของโลกเลยครับอันนี้คือสิ่งที่น่าจะภาคภูมิใจของชาวจังหวัดราชบุรีเรานอกจากจะปลูกเยอะที่สุดส่งออกมากที่สุดมีโรงงานตั้งอยู่มากที่สุดแล้วก็ยังจด จี ไอ ได้เป็นที่แรก ของประเทศไทยและของโลกด้วยครับ